พอลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คือยินข่าวว่าผลตอบรับดีแต่ว่ารีชุดไหม
อยากได้ชุดเก่า
ครับครับ
<laughs> เขามักมักของเก่านั่นเอา
เอฟ ซีอยากได้ชุดเก่า
ได้ยินอัน ผลตอบรับมาว่าอย่ายกให้เห็นตัวอันเลขอันอันใหม่เขามักอันเก่า
เด้อ งานเก่าเด้อ
เห็นอันเก่าให้
อะ เพราะว่าเขาเจ้าเจ้ายังเขาเจ้าชินแล้ว
อืมครับครับครับ
เห็นบ่ ก็เจ้าอาจจะชินแล้วเนาะ
ออกบ่ออกก็อย่ายกให้เห็นเถอะเพิ่นว่า
เด้ เป็นจังไดเนอะ
คอมเมนต์ว่าอยากได้ชุดเก่าเหมือนเดิม
แต่ว่าเพิ่นมักอันชุดเก่า
อืม
เอากะซั้นก็เบิ่งให้ชุดเก่าหั่นตัวกะซั้นเนาะ
อืมจุดเก่าเนาะอันผล
เบิ่งชุดเก่ามันเข้าว่าซับมื้อคืน
ผลงานชุดร่วมเมื่อวานนี่เนาะ
ผลงานชุดร่วมของมื้อวานนี่ครับ
เอ้ย
อันนี้เป็นชุดเก่าครับ
เขาจนว่ามีบังไว้ตัวเนี่ย
อันนี้ชุดเก่า
ครับก็สิมีสองเก้าเนาะ เจ็ดเก้านะครับหกเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
โอ้นี่ล่ะเขาเจ้ามักชุดเก่า
เขาถึงหาจุดเด้อนะครับ อืม ถือว่าผลงานดีนะครับสำหรับชุดร่วมพอลี่ ไม่เห็นคือเก่านะครับ
คันเอาเอาชุดนี้ไปเบิ่งน้อยนั่นน้อยนี่
ก็จะ
มีสิทธิ์
คิดได้หลายน้อยเนาะ
เอ่อมีสิทธิ์ได้หลายน้อย
อ่าก็สมชื่อว่าเขาว่าร่วมนั่นล่ะเนาะ อืมผลงานก็มีให้ชมพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องขอมาว่าบ่อยากเห็นชุดใหม่ก็บ่ต้องเห็นละเห็นชุด
ชุด
เห็นชุดเก่าเนาะ
ฮอดบ่อยากให้ยกให้เบิ่งว่านี่แหล้ว
เต้
เขาเจ้าชินชุดเก่าแล้วเนาะคิดว่า
ได้แต่
เพิ่นว่าย้านอันเอาอันเก่ามาให้เบิ่งเอาอันใหม่มาให้เบิ่งอีกเพิ่นว่า
ชุด
เออ
ชุดใหม่บ่เห็นเลขในปกเนาะ
อืม
ชุดเก่าเต็มสาบลาบอยู่เขาเจ้าก็เลย
อืม
บ่อยากได้ชุดใหม่
ก็เลยเป็นอันว่า พ่อใหญ่ลีเฮ็ดอันเลข ตามใจคนส่วนมากเด้อครับเด้อ
อ่าเนาะ
ครับก็สิเ
อืมชุดเก่าก็
อืม
อาตาม
ชุดเก่า
ที่เพิ่นคอมเมนต์มา เอาตามเสียงมากเลยเพิ่นคอมเมนต์มาอยากได้ครับครับ
อืมอืมประชาธิปไตย เอาประชาธิปไตยเนาะ อืมเอ็มฟรีมักของเก่าให้เก่าละนะครับ
ครับ
ก็สิดีตัวบ่ต้องเสียเวลาคิดคนไหม
แม่น แต่ว่าอันนั้น
<laughs> อ่า
มันเป็นชุดเต็มอาจสิเอาไปหาเลขล่างแม่น
เออ
เดี๋ยวสิหาเบิ่งซะก่อน
รับซุ่มก่อนแล้วซุ่มเฮ็ดเล่นมันก่อนพอเลย
เออซุ่มซุ่มเฮ็ดเลขนั่นก่อน ซุ่มเฮ็ดล่างแม่นๆกัน
ครับผม
ครับ
เสียงรถ
เสียงดังจังไรนะพี่น้องบ้านพอลี่ติดถนน
เขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่
คนมารวยบ่ได้อยู่บ้านติดถนนใหญ่เด้อ
รถ
ถือว่าคนก็ เติมหนึ่งในพอลี่แล้วมีบ้านติดถนนใหญ่นี่
อืม
นะครับต้องทำใจหน่อย
ยายอันนั้นก็ว่า เอ้า คือเสียงรถหลายแต่จั่งใดหมู่เจ้านอนหลับเนาะ โทรมาถามเรื่องเลข
ชินแล้วเนาะ
<laughs> ข้อยได้ยินแต่เสียงรถตลอดว่าซั้นเลาว่า
อ่า
โอ้ยพ่อใหญ่ลีชินจนลึงหูเลยแหมคือจั่งถูกเมียโจมนี่ล่ะมันลึงหูแล้วแหม
แต่ว่าได้ยินเสียงรถแล่นมันก็บ่นอนมารับ
อืม ไม่หลับคือเก่าสบายบ่เป็น
เด้อ
มันลึงแล้ว
หนึ่งเดือนเนาะ
บัดนี้เขาสิเฮ็ดถนนมาเขาฮ่องสิมาติดติเท่าใดบุ ฮ่องสิใกล้กว่าเก่า
เฮ็ดคือจั่งเราไปทำบุญทำหยังนี่ล่ะเนาะบ่ได้ไปสนเสียงแนวอื่นดอก
อืม
มันลึงแล้ว
ก็เป็นอ่ะนะครับก็เป็นน้ำดอก กดซาฟังแล้วพี่น้องเอ้ยมันติดถนนใหญ่เฮี้ยนนี้บ่ได้ <laughs> ไอ้เฮี้ยนได้นี้ก็สิใหญ่เนาะพอดีเนาะ เอาบัดนี้มาโชว์ชุดใหม่แล้วครับของ ชุดรวมเนาะ ชุดรวมโชว์ไปแล้วเอามาเบิ่งชุดลาสตาร์ นะครับของเก่าสูตรเก่าด้วยนะ
ว่าสูตรเก่าแล้วเพิ่นบ่เบิ่งสูตรใหม่
สูตรใหม่โชว์ไปโชว์แล้ว
ยังยัง
เอาเป็นเส้นจะโชว์ป่ะ
อัน
ช่วย
เอาโชว์ใหม่ทีนึงเลยนะ อ่ะนะครับตามนี้เป็นตัวอย่าง
อันนี้เป็นชุดของมื้อนี้วันที่หกตุลา ชุดรวม ฮานอยพอลี่มีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด สามศูนย์เจ็ดสี่ จับคู่ให้เจ็ดสามสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สามพิเศษปกติ วี ไอ พี หกเก้าสามศูนย์ จับคู่สามหกศูนย์เก้าสามเก้าศูนย์หกเบิ้ลเก้าเก้าสามสามเด้อค่ะ
ประมาณนี้เนาะ สำหรับในทางของ เอ่อพอลี่ชุดร่วมเนาะครับวันนี้มาเบิ่งชุดราชสตาร์ครับ
อันนี้คือชุดอยากเห็นเด้อครับเด้อนี่เด้อ <laughs> เดี๋ยวหาแนวอะไรกันลมคือส่งแห้งแต่ละเด้อ
อืม
มันเป็นวือวือวือ
สิเข้าหน้าหนาว
ตำเนียงใครอยู่
มันสิเข้าอากาศหนาว
เมื่อวานที่ฮอนครับ
มันบ่ทันสวยซื่อๆดอกเจ้า
อืม
มันเช้าอยู่มันเลยบ่ทันร้อน
นะครับตามนี้ได้นะครับ เอาขึ้นนิดนึงพอดี อ่าครับผม เอานะครับชุดลาสตาร์นะครับมี สามหนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะครับจับให้สี่ศูนย์สามสี่แปดศูนย์ศูนย์สามนะครับเฉพาะกิจจับให้หกสองหกเด่นเจ็ดนะครับจับให้เก้าหกเจ็ดสองสองสามแล้วก็ เจ็ดแปดนะครับส่วนกาชาติหนึ่งสามเก้าเด่นสองจับให้สามหนึ่งนะครับ สองแปดสองเก้าสองสองนะครับตามนี้แคปหน้าจอไว้ครับ อ่าเอาลงนะครับพอลี่ เอาชุดยอมนิยมพอลี่ครับผมชุดเก่าจะมีตัวแดงให้จับเบียงเด้อนะครับ ผมเลยมองน้ำพอลี่เนาะ
ครับครับ
จับเบียงไหนเด้อนะครับชุดแดง ชุดแดงแรงฤทธิ์เนาะนะครับอืม เอาแม่ตุ้ยวันเนี่ย เสียง
ที่ชุดพิเศษ ศูนย์เจ็ดเก้าเด่นศูนย์ จับคู่สี่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกสี่หก ปกติสี่เจ็ดเจ็ดเด่นเจ็ด จับคู่สี่เจ็ดแปดเจ็ดสี่สี่แปดสี่ วี ไอ พี แปดเก้าศูนย์เด่นศูนย์จับคู่แปดสามสองศูนย์สามสองห้าเก้า ค่ะ
ครับผมจับเองได้เนาะสำหรับตัวแดงเด้อนะครับพี่น้องก็อยากเห็นตัวแดงเนี่ยเนาะเขาเรียนว่า
ครับครับ
ตามฟังเอาเนาะนะครับ เอาตามนี้ครับพี่น้องพอลี่จับแม่นหาเทียก็ได้หาเทียก็บ่แม่นก็ออกในหกตัวนี้แหละนะครับ สามารถเอาไปเรียกเองจับเองได้เนาะ อืม เกิดมักเกิดจนเพิ่นบอกว่าอย่ามาโชว์เด้ออันเก่าอันใหม่นี่
อัน
มันบ่จะเขียนมานี่
เพิ่นเพิ่นเห็นในปกบ่มีบ่มีเลขจักตัวเนาะเพิ่นก็บ่มัก
โอ้ยมันว่าไปทั่วแต่นะบาด
อ่า เอานะครับอืม มักก็ได้เก่านั่นแหละเนาะพอลี่เนาะ
แม่นครับ
อืม
ประชาธิปไตยอันนี้อาศัยเสียงส่วนมากคือกัน
ถือว่าในทาง
ถามข่าวๆแหน่บัดนี้
เออ
เป็นไดซื้อแว่นตามาเป็นหยังยังบ่ใส่ล่ะคุณตุ๋ย
โอ๊ย มันแว่น อั่น มันอั่น
ใช่ไรเด้อล่ะ
มักทรงน้อยน้อยเนาะ อันนี้มันใหญ่ <laughs> เออมันบ่คือ
มันใหญ่ว่ามันคือมันอย่างเด้อ
อั่น
มันยิ่งเลยเด้อ
มันคือแว่น อั่น ของเด็กน้อยใส่เล่นไป
แม่นบ่บ่แม่นหนีหลักความจริงอยู่
บ่ใส่ ต้องซุมใสใสน้อยน้อย บางบางจั่งซี้
ซื้อทีหลังเราก็ต้องเบิ่งให้มันดีมันอั่น
ซื้อมาใส่เล่นซื่อ
โอ้แต่ว่าแม่บ้าน
ซื้ออยู่ร้านนั่นไปซื้อพุ่น
ซื่อ
แม่บ้านเอามาใส่มันบ่คือแว่นตาเลยมันคือจั่งเกิบตานี่
ซื้อ ซื้อท็อปเจริญมาเถอะ
มันคือ มันคือเกือบตาถ้าไปซื้อไอ้อันน้อยน้อยบางบางก็คือ
น้อยๆกันนะ ครับ
ไปซื้อหม้องใดก็สิบ่คือเก่าบ่มันบ่มีหม้องค้างแว่นตาแหม
โอ้
<laughs> เพิ่นว่า เพิ่นว่าจมูก
ห้านห้านข้างเขาไม่วะ
จมูกบ่โด่ง ต้องไปเสริมให้มันหม้องคมคมมันจั่งค้าง
โอ้
ไปเสริมเมีย
ได้
เห็น
เสริมเต้าพร้อมได้ไหม
เห็นเพิ่นใส่งามเพิ่นก็มีหม้องค้างแว่นตาเนาะ
เอารีบไปสิไป
ฮะ
ไอ้ไปเฮ็ดลงทุนเสริมดังให้เมียแล้วก็เสริมเต้าให้พร้อมเลย
โอ้
ป๊าดคันสิเฮ็ด
เฮ็ดหลายแนวปานคือ
ให้ปรับปรุงปานใดปานนั้น
ยกเครื่องไว้เลย
หาใหม่ก็สิ บ่ดีกว่าลงทุนอยู่บ่
เอาเอาไว้ยังอีกกันนะ
เพิ่นสิโชว์อันใดเดี๋ยว
เรียกออกเดี๋ยวไว้ยังอีกเอานี่
โอ้ฮ้วย
อันนั้นของ ของเก่า โอ๊ย อันนั้นมันออกแล้ว
อันออก
อ่ะเพิ่งอันชุดร่วมนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นจั่งเสริมหมดซุแนวโลด จั่งสิเงินหลายเนาะ
อืม อ่ะนะครับ
ซื้ออยากได้แว่นตาคือเพิ่นก็บ่เบิ่งว่าหม้องของเจ้าของมีหม้องค้างแว่นตาบ่
โอ๊ย บ่เกี่ยวดอก แต่เขา หลายกว่านี้เขาก็ใส่
โอ๊ยมาอยากหัวแรงแท้เนาะ
อ่ะตามนี้ได้นะครับอ่าว่าว่าชุด ลาสตาร์ครับ อ่าลงเลยพอลี่ครับ
ดีคนดีเนาะพ่อใหญ่ลี <laughs> เออ
อืมเป็นมุกตลกก็สุดรักนะใคร
เออ
บ่เป็นหยังดอกเรา
เครียดใครเครียด
พ่อใหญ่ลีเนาะ
ก็
บ่ตีแข้วเจ้าของบ่
เยอะ
ว่าสรุปแล้วเราก็หลงความสวยนั่นล่ะหวา
โอ้ แต่กี้ก็ ก็อายุหลายเนาะ แต่กี้ก็บ่ขี้ร้ายปานนี้เดะ
ครับผม
เบ้อมาสิคักแท้
เห็นว่านี่ก็ไคเติบอยู่เดะ แต่เป็นสาวเนาะ
เขาก็สาวสาวซ่ากันเลยเต้ไม่ตื้อ
ค่ะ
อ่ะตามนี้ได้นะครับ แม่พันธุ์มาดีลูกสาวลูกชายมีแต่ผู้รอๆเดี๋ยวเห็นวะ
ค่ะ
แต่ว่าก็แปลกว่ามัน
ลูกบ่คือพ่อจักคนดอก
ลูกบักหนึ่งจั่งใดไปคือเกาหลีบัก
บ่คือพ่อ
บักหนึ่งจั่งใดออกฝรั่งจั่งคือฝรั่งไป
โอ้ย
แต่น้อยพาลูกไปตลาดเขาบ่เชื่อว่าเป็นลูก
เขาบ่เชื่อว่าลูก
เขาบ่เชื่อเดะ
ก็สิไป เพิ่นก็สิไปซ่องมันแต่หนังเกาหลีหลายอันตัว
เพิ่นก็สิ
ติดซีรีส์เกาหลีบ่ช่วงนั้น
เขาก็สิว่า
นี่มัน เวลานอนนำเมียเบิ่งหนังเกาหลีเบิ่งหนังฝรั่งไปจั่งซั้นบ่
เขาว่าอั่น
เอาเลยครับ
ได้ลูกผู้ใดมาน้อ เขาว่ายามไปตลาด
ตามนี้ได้นะครับให้โชคให้มันทำในทางฟอรี่เด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ